ประคองความ
ชีวิต
ไป
มันไม่ได้จบแค่ปีนี้ครับ
มี
ตัวอ้วนนะครับสุภาษิตไทยนะ
มันยังมีปีต่อๆไปรอเราอยู่ ปีนี้มันอาจจะแย่
ดูนางเขาให้ดูที่
เองไว้
ก็อดทนเอา
ดูที่นมนะครับนมใหญ่
ปีหน้าอาจจะดีก็ได้ ทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองครับ
Make me ผ่านคืนที่มันเหน็บหนาว
สุภาษิตไทยนะครับดูวัวครับให้ดูที่หางนะครับ
ไร้แสงดาวในยามราตรี
ดูนางนะครับก็ให้ดูที่แม่นะครับ
ใจริบรียังรอพรุ่งนี้ให้เดินทางมา
ตอนนี้ความนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามาแปลงนะครับ ดูวัวเขาให้ดูที่ไหนนะอาจารย์
ดูว่าดูที่ตัวอ้วนครับตัวจ่อยแม่มึงยัง
อะไรนะ
ดูวัวนะครับ
ดูวัวเขาให้ดูที่
ดูวัวนะครับ ต้องดูตัวอ้วนนะครับ ตัวจ่อยไม่เอามาครับเพราะขี้เกียจเลี้ยงครับ
ครับ ครับผม
ดูอะไรอีก
เนอะดูนางเขาให้ดูที่
คนที่ขยันครับ ถึงจะมาเป็นภรรยาได้นะครับ
อื
แค่นี้นะครับ
ม ครับ ไม่ใช่ดูนางไปดูที่นมเนี่ยไม่ไม่ใช่นะครับ ดูนางนะครับต้องดูที่แม่นะครับสุภาษิตไทยเรานะครับ ไก่เห็นตีนงูนะครับงูเห็นนมไก่นะครับ ต่างคนต่างเห็นความลับซึ่งกันและกันนะครับ
ก็อยาก
ไก่เห็นตีนงูงูมีตีนเหรอวะ
นะนะ นะ นะนะเมื่อคืนนะฉันว่ามาที่ไปเล่นเครื่องเล่นรถชน
น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโคตรแพงเลยนะครับเพราะมันหายาก
นะนะเมื่อวานนะเห็นตอนที่เล่นรถไฟไอ้รถรถอะไรนั้น
นะ ตำน้ำพริกตำน้ำพริกอะไร สุภาษิตกันดีกว่าเรามาเรียนสุภาษิตกันดีกว่า ตำน้ำพริกมันก็เผ็ดเลยครับนี่ครับเผ็ด ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ
ถ้าจำน้องจะแสบขนาดไหนกันนะจ๊ะ
นี่ครับก็คือทำอะไรไปขุนไม่ขึ้นนะครับนี่ครับ
เออกูยังไม่ได้เรียนอันนี้ท่าน
เข็นครกขึ้นภูเขานะครับ ครับสุภาษิตไทยเรานะครับเป็นคำคมนะครับคำสอนครับ แล้วก็อะไรอีกอเล็บ
ไม่รู้
รักวัวให้
ไม่รู้จัก
รักวัวนะครับให้เรากอดวัว <laughs> สุภาษิตไทยนะครับ อืมนี่นะครับวันนี้เราตำน้ำพริกกันนะครับละลายแม่น้ำนะครับแล้วเราก็จะไปเข็นครกขึ้นภูเขาครับนะ
รักวัวต้องให้ผูก
รักวัวต้องให้ผูกรักลูกต้อง
รักลูกก็ต้องให้เงิน
รักลูกต้องให้เงิน
สุภาษิตใหม่
อืม เพราะว่าถ้ารักใครเนี่ยอย่าให้ยืมเงินนะพี่ได้เลิกคบกันเลยนะ จากที่ว่าเมื่อก่อนมาหาเช้ามาหาเย็นพอให้ยืมเงินไปปุ๊บ โทรไม่เท่าไหร่ก็หาไม่เจอหาตัวไม่เจอ
เมื่อวานอ่ะคุณ
ตามตัวลำบาก ว่าไง
ไม่รู้ถามวาฮิตเอาวาฮิตเอาไว้ไหนถามวาฮิตไม่รู้
อะไรอะไร นี่เรานะครับตำน้ำพริกนะครับน้ำพริกแมงดานะครับ แมงดานานะครับ จับมาจากทุ่งนานะครับ สดๆเลยครับ หากินยากมากเลยครับ แมงดานาเดี๋ยวนี้หากินยากมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกษตรกรนะครับ ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ทำให้แมงดานาที่มีคุณค่าทางโปรตีนนะครับ ความหอมหวนนะครับ หายไปนะครับ มันตายไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ อยากให้เกษตรกรนะครับ เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาไว้ในนาข้าวนะครับ ทำนาข้าวให้แบบว่าไม่ต้องหวังปริมาณมากนะครับทำนาข้าวแบบว่าให้มันใส่น้ำเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับพอเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จับปลากินด้วยครับ
แม่งเอ้ย กินยาแล้ว ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยแม่ง
มาปลามันก็จะไปกินวัชพืชให้ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับปลามันก็จะไปเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงครับ เพราะว่าปลามันก็จะหากินพวกแมงอะไรที่ไปกัดต้นต้นข้าวเรานะครับ เราก็จะได้ทั้งข้าวได้ทั้งปลาได้ทั้งกบได้ทั้งเขียดได้ทั้งแมงดาได้ทั้งอะไรนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยซื้ออะไรด้วยครับ เนี่ยเนี่ยครับซื้อครับ เราก็จะได้หลายประโยชน์เลยนะครับ คนที่ทำนานะครับทำนาคันใหญ่ๆหน่อยครับ แล้วก็คันนาเราก็ปลูกปลูกพวกผลไม้ปลูกกล้วยปลูกพริกปลูกอะไรไปด้วยครับ เนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็นประโยชน์มันได้หลายอย่างเลย มันได้ ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำแต่นาปลูกแต่ข้าวใส่ยาฆ่าแมลงใส่ปุ๋ยใส่นั้นเพื่อที่จะให้ข้าวมันออกมาได้ข้าวอย่างเดียว แต่ว่าเงินกำไรข้าวก็ไม่พอที่จะไปจ่ายพวก อาสารลงสารเร่งอะไรพวกนั้นหรอกครับ สู้แบบว่าไม่ต้องใส่แม่งเลยแล้วก็แบบ นะครับ ได้ทั้งปลาได้ทั้งข้าวได้ทั้งผลไม้กินนะครับนี่ครับเนี่ยครับ ผม วันนี้นะครับ ผมก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม